เขาอาจจะดูไม่สนใจคุณเลยหรือดูนิ่งดูเฉยดูเงียบ แต่เวลาเขาอยู่คนเดียวอ่ะ เขาคิดถึงคุณนะ เขามีความคิดถึงมีความห่วงหามีความรู้สึกดีๆกับคุณนะแล้วก็นึกถึงเรื่องเก่าๆอะไรเก่าๆมีความรู้สึก ห่วงหาห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณตลอดเวลาเพราะนั้นถ้าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมต้องบอกเลยว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะ แอบเศร้าอยู่คนเดียว แอบเหงาอยู่คนเดียว แอบรักอยู่ในใจ แอบรักเธออยู่ในใจฮือๆนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะถ้าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมเขายังรักคุณอยู่ภายใต้ทีท่าหรือท่าทีที่ดูเหมือนไม่สนใจใยดีอะไรต่างๆหรืออาจจะดูนิ่งๆเฉยๆไม่แสดงอาการใดๆก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วลึกๆยังคง รักและคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา หนอโอ